สบายดี สวัสดีค่ะ ตอนนี้เฮามาอยู่ สวนยางพาราว่าสิมาหานอว่าซั่นเห็นแต่ยางพาราบ่มีนอซ้ำพากันขี่รถกลับคืนบ้านคือเก่าว่าซั่น เนาะ นี่ เพราะว่าอยู่ทางพี่แหละทางพี่แหละนออยู่พี่นอหลายบักหลายๆว่าซั่นเด มาขี่รถมาบักไกลๆทางก็เปื้อน เห็นแต่สวนยางพาราบ่เห็นนี่มีนอ กอ กอไม้นอบ่เห็นมีจักซุ่มซ้ำ เห็นแต่สวนมันต้น ทั้งพี่กับสวนยางพาราสวนยางพารากว้างกว้าง อันนี้ก็สวนมันต้น นี่มันต้น มันต้นกับว่าหลายๆต้นมันต้นงามงามพี่น้อง ฟ้าบด คือฝนสิตกอยู่เนี่ย ทางที่เฮาขี่รถมานี่ก็คือ คือทางไปอัน ไซ เมืองไซเศรษฐาเนาะ ถ้าไปต่อไปเรื่อยๆก็ฮอดเมืองไซเศรษฐามันเป็นภูเขาเนาะ ภูเขาสูงสูงทางกะ ทางกะเปี้ยวเปียวเนาะ ขึ้นภูขึ้นเขาทางโค้ง มึงไม่เป็นตาสะอ่อนสวนมันต้นของเขาเจ้างามงามมึงไหม โอ้ได้เงินหลายอยู่เด้นี่นะเนาะ มันต้นงามงาม เสียดายเฮาบ่มีที่บ่มีดินบ่มีดอน บ่มีหยัง แม่มันต้นกว้างกว้าง งามคัก มาจนเมื่อยเป็นชั่วโมงบ่ได้จักนอ บอกว่าเอานอบงก็ได้แล้วนอหยังก็ได้กินได้เบิด บ่ต้องบุกมาไกลปานนี้เสียน้ำมันรถซื่อๆ เสียน้ำมันรถซื่อๆรถก็เปื้อนอีก
โอ้ยจะคอมันไปบ่ฮอดว่าสิฮอดกับ
นี่ นี่ เบิ่งรถ
มีความเสียใจ
เบิ่งขี้ตม ทางบ่เก่งยาก ทางโคตรยากบุก ขี้ตมมา เบิ่ง ทางพี่ <laughs> น้องเหมย <laughs> เป็นป่า มีมีแต่ป่า ทางจังซี่แหละ แม่นได้ขี้ตม ขี่รถมาจนเมื่อยบ่ได้จักนอ เขาเบิ่งดู มันเทือนเออเหมย ย่านเด้อบ่ฮู้ว่าเล็กลวดมันหยัง ลวดกันซอดก็บ่ฮู้ นี่ อีนางนี่แหละบอกว่าอยู่พี่แหละอยู่พี่แหละ
โอ้ยไปบ่ฮอดแล้วเยซูเว้าจืดเต็มหน้าเบิดหั่นน่ะ
มีแต่สวนยางพาราบ่เห็นกอไม้ไผ่จักซุ่ม
เออเออเจ้าของไปบ่ฮอดนะเออเออ
แม่นแต่ขี้ตมเบิด อันนี้ก็ขัว ขามขัว นี่ขัวน้อยๆนี่เป็นน้ำ ทั้งพุ่นกับปลาไม่ปลามันต้น เน่ซุ่มหน่อไม้บงนี่ก็ได้แล้วนะ เนาะ ไป เข้าหาหน่อไม้บง อัดสามมาพุ่น อืม อัดสามมา เมื่อยบ่ <laughs> บอกหาหน่อไม้บงก็ได้แล้ว บ่ฟังข่อย ไปห่อนมีหมาเห่าก้ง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  ก็เลยกลับคืนซ้ำ ยางพาราก็กว้างกว้างกว้างคัก อันนี้ก็ มีเฮือน มีคนอยู่พี่ เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านน้อยๆ ตอนนี้เฮามาบอนไม้แล้ว มีเขาไฮบ้างงามๆพี่น้อง ขึ้นทางพี่แหละ ออกกำลังกายไว้เด้ ย่างไวๆ มีผักกุดให้พร้อม นี่ ผักกุดให้ ลองมาหาบอนนี่เบิ่งก่อน หาหน่อไม้บงหน่อไม้ไร่บ่ได้กินเฮาก็เอาหน่อไม้บงตัว เนาะ นี่ปลาหน่อไม้ นี่ความสั่นบ่ท่าว่าเลย พอใหญ่อาจจะขึ้นบ่ได้แล้วจังซี่นะ <laughs> นี่ ให้เบิ่งทางพี่ หุ่น หุ่นรถเฮาจอดอยู่กกมะม่วง เอาหน่อไม้จังซี่แหละเนาะหน่อไม้สีเขียว <laughs> หน่อไม้บง หน่อไม้ไรบ่ได้กินเฮาก็หาหน่อไม้บงเอาเนาะ นี่สาวคนนี้ว่าสิฮอดแล้วอะดิ
ก็ฮอดแล้วเด้เจ้าหาบ่ไปเอง
ย่านย่านหมา อ๋อโถได้นอเป็นถุง ได้หน่อไม้บงพี่น้อง นี่อันนี้หน่อไม้บงเด้อเฮาเอาไปแช่น้ำแล้วก็เอามาแกงใส่หมูว้าเป็นตาแซ่บคัก นี่คนหาหนอ ยุงกัดจนหน้าแดงเบิด อันนี้หน้าแดงบ่อันนี้นะ เป็นตาเสือกเนาะ ตาเสือกเนาะหน้าบ่แดงนี่
ภูเขา
อันสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้กันเนาะพอกันคลิปใหม่เจอกันคลิปหน้า เนาะก็ได้ส่ำนี้แหละได้ถุงหนึงส่ำนี้หน่อไม้บง บ่ได้หน่อไม้ไล่ได้ได้แต่หน่อไม้บงเนาะ คลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้กันเนาะไปแล้วบ๊ายบาย